ด่วนล่าสุดฟ้ามีตา จากชีวิตที่พังบอสบิ๊กโพสต์แบบนี้ FC แห่ยินดีรัวๆ เกิดอะไรขึ้น เกิดอีหยังขึ้นเนาะที่นี่พี่น้องจ๋าเดี๋ยวยายนิวสิเว้าสู่ฟังเนาะจ้ะเนาะก็คือว่าล่าสุดอันบอสบิ๊กเพิ่นก็ได้โพสต์แบบนี้ล่ะพี่น้องโพสต์แคปชั่นก็ก้าวหน้ามากะอาณาจักรโตเกียวมิวสิคแห่งใหม่เพิ่นนั่นล่ะพี่น้องจ๋าแล้วก็เขียนว่าจดจำวันแรกนะครับ พวกเรามาด้วยกันผืนดินแผ่นใหม่มีแค่เต็นท์สันว่าพี่น้องจ๋ายวนอาณาจักรโตเกียวมิวสิคเพิ่นเด้อพี่น้องแห่งใหม่น่ะเพิ่นก็เสียนเฮ็ดไลฟ์สดเนาะพี่น้อง FC หลายๆท่านก็หลั่งไหลเข้ามายินดีแห่คอมเมนต์รัวๆเลยพี่น้องหลายหลายพี่น้องจ๋าท่านนี้ก็ว่าเก่งมากๆ เราเชื่อว่าอีกไม่นานโตเกียวจะยิ่งใหญ่มากๆ ขอให้ประสบความสำเร็จยิ่งๆขึ้นไป จะคอยเป็นกำลังใจจะขอเป็นพลังที่คอยอุดหนุนโตเกียวมิวสิกตลอดไปนะคะสันว่าพี่น้องจ๋า FC ท่านนี้ก็ว่า ต่อจากนี้ไปโตเกียวมิวสิกผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และเด็กๆในค่ายทุกคน ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โตเกียวมิวสิกทุกคน พนักงานทุกคน จะมั่งมีมั่งคั่งร่ำรวยเจริญรุ่งเรืองมั่งมีสีสุขตลอดกาลทุกๆคนแน่นอน อีกท่านนี้ก็ว่า สู้ๆเติบโตไปด้วยกันนะกอดกอดกันแน่นๆนะโตเกียวมิวสิกแม่นพี่น้องจ้าทำดีทำถูกเจริญรุ่งเรืองให้ร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไป อีกท่านนี้ก็ว่า นึกถึงวันที่แม่คิงพูดว่าน้องบิ๊กโทรมาหาแม่ แล้วบอกว่าบิ๊กจะทำกลุ่มปิดณวันนั้น หนูกล้าหาญมาก หนูพร้อมลุยทั้งๆที่ในวันนั้น หนูยังไม่มีอาวุธอะไรที่จะไปต่อสู้เลย มีแค่ใจที่พร้อมสู้ แต่หนูกล้าเสี่ยง หนึ่งสมองสองมือแท้ๆที่ทำพาหนูมาถึงวันนี้ ได้พาเด็กๆเจริญก้าวหน้า มีบ้านฮัก มีแม่แม่ FC คอย support อยากบอกหนูว่าพักผ่อนดูแลตัวเองบ้าง หนทางยังอีกยาวไกล ที่หนูจะต้องฝ่าฟันไป ขอให้หนูเดินอย่างมั่นคง ระมัดระวังนำพาลูกๆโตเกียวมิวสิกให้โด่งดังไกลไปตลอดกาลนะครับ สันพี่น้องจ้า FC ก็ให้กำลังใจเนาะพี่น้อง อีกท่านนี่ก็ว่า คอยลุ้นคอยเชียร์ไม่อยากให้เห็น ร้องไห้อีกแล้วสงสารนาง ส่งกำลังใจให้โตเกียวมิวสิกทุกคนนะคะ อีกท่านนี่ก็ว่าปลื้มใจแทนนึกถึงวันแรกที่เดินกอดคอกันออกมาสามคนสามสี่คน ภายในระยะเวลาไม่ถึงสามเดือนได้ที่ตั้งหลักปักฐานใหม่ ในราคาหลายสิบล้านบาท แม่นพี่น้องจ้าจะคอยเคียงข้างเป็นมือเป็นเท้าให้เจ้าไปถึงฝั่งฝันเด้อพ่อใหญ่ บ้านฟินแลนด์ อีกท่านนี้ก็ว่า ครอบครัวโตเกียวมิวสิกให้จับมือกันอย่าง ให้ถึงเส้นชัย ให้ถึงฝั่งฝันในเร็วๆวัน ถ้าวันไหนไม่เข้าใจกันก็ขอให้มองย้อนกลับมา ดูตอนร่วมแรงร่วมใจกันทำช่วยกันสร้างหน้าหน้ากันคุยกันเคลียร์ใจกัน ขอให้บอสบิ๊กและทุกๆคนทีมงานโตเกียวมิวสิกดังๆ ปังๆ รวยๆ นะคะ มันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดกับการเดินทางต่อสู้นี่คือจุดเริ่มต้นบักหลาเก่งมากที่สุดสู้ๆเด้อลูก เดินไปตามทางให้ตรงฝ่าฟันทุกสิ่ง ไปให้ได้ตลอดเด้อแม่เป็นกำลังใจให้ตลอดจ้า แม่นพี่น้องจ้าเป็นกำลังใจให้เด้อบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ให้ร่ำร่ำรวยๆเดินทางไปทางใดก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยเด้อจ้าเด้อสู้ๆจ้า พี่ๆน้องๆ มีความคิดเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังในเด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อน ฝากช่องน้อยๆยายนิวในเด้อจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวมีข่าวสารยายนิวก็สิมาอัปเดตเว้าสู่ฟังคือเก่าละจ้า Thank you bye bye.